สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ calmzone นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Heroes of Newerth นะครับ หรือว่า HoN นะครับ ผมมาเล่นเก็บ quest นะครับ ในโหมด midwar วันนี้เราเล่นกับตัว Voodoo Jester นะครับ เด้ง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  โอเค มาลุยกันเลยดีกว่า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 มาครับ <coughs> โอ้ลืมไปเจออามาดอนนะครับ ต้องออกไอ้นี่ power supply นะครับ หรือว่าคาถากดนะครับ หรือไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันนี่นกออกไม่โดนใครเลยครับ เป็น skill ที่เยี่ยมมากๆครับ เรารู้ความสามารถของเพื่อนร่วมทีมแล้วครับ เรารู้แล้ว ผีดิ โอ้คุ้มมากนะ power supply เกมนี้นะ แม่ง <coughs> แม่งมีทั้งผี ทั้งอามาดอนนะครับ อืม เข้าไม่ได้ ทำ อุ้ย เออ เอาเดเออ อื้อหือโดน แล้วพี่เดเตอร์ทำอะไรวะเนี่ย สุดยอดครับ ไม่เฮดมันนานจังวะ <coughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นี่ปลาแม่งเด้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 ง เมื่อไหร่จะมีการฆ่าฟันกันเกิดขึ้น นี่นะ เอาอีกแล้วเหรอ <coughs> โกรธแค้นอะไร อะไรกันนักก็อุ้ย โอ้เนี่ย อ๋อวิ่งไม่ถึงอ่ะ ทีเดียวเลยนะทีเดียวรู้เรื่องเลยนะ นี่นะ อุ้ย เออเอาเอาเรื่อง โอ้โหโดนด้วย เฮ้ย เรียบร้อยเด ก็โหดไปนะบางที บางทีก็โหดเกินไปนะครับ โหนอตเรานี้สุดยอด รู้เลยว่า ถึงไหน
ดูน่าจะฆ่าได้เยอะนะอัพสามมา
ถึงไหนถึงกันจริงๆ นี่ไงเป็นไง โอ้ ธรรมดาที่ไหนล่ะ จ๊ะ เออเอาดิเออเอาดิเออเออผีออกผีออก เออเออ เอาดิเออ เออเอาเอา นี่นะ เออเออ อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องว่ะ <coughs> เอาเรื่อง หน้าด้านนะครับเขาเรียกว่าหน้าด้าน จริงๆเราไม่ค่อยมีมานานะเยอะนะไม่ค่อยมีเลือดนะ ออกอะไรก่อนดีวะ for team อ๋อคนดีจริงๆ ไปกันแล้วอ่ะ เอาเข้าแล้วด้วยอ่ะเอาแล้ว โอ้ เข้าไม่ปรึกษา นี่แน่ นี่เข้าไม่ปรึกษาไง เออ เข้าไม่เอาเอาอีกแล้วอีกแล้ว อืมไม่ไง เราเรียกว่าตัว support ที่ดี โยนแม่ง ดึงดังดึงดัง อย่าเข้าอีกนะเพื่อน <coughs> เพื่อน fail หลายทีแล้ว นี่นกออก เฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ โอ้จะตายจะตาย เรียบร้อย ลงเหลียงจริง เหล็กล้อลงเหลียงเฮ้ย โหดเหรอ อืม อืม ช็อตนี้มันใช่ บอกเลย อื้อหือ <coughs> ออกแล้วครับ มานาไม่มีอ่ะ เอามานามาเพิ่ม เออ นกออก เดี๋ยวก่อน รอก่อน รอได้สเคปเตอร์ก่อน <coughs> เดี๋ยวรู้เรื่อง อุ้ยอุ้ย โอ้ แน่เด้งดึงเด้งดึงไง <coughs> อู้ กลับสิครับ อยู่ทำไมเรา
ช่วยหน่อย คิวสามคิวสามใส่มัน
<coughs> เจ็บแปบขึ้นมาทันที เฮ้ย เราลืมเป็น support ที่ดีว่ะ พลาดพลาด <coughs> เป็น support ที่ดีครับ ต้องซื้อวาด ออกรองเท้านี่แล้วกันนะ เท้าพุ่ง เคเค อุ้ย <coughs> พูดด้วยคำเดียวว่าแจ่ม แจ่มว้าวแจ่มว้าว <coughs> เฮ้ย ออกแล้ว อืม นี่เนี่ย อืม โอ้โห ไง เรียบร้อย อะไร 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 ไม่ อืม ไม่ <coughs> ผมสู้ไหวครับ ผมสู้ไหวครับ ผมยังไหวอยู่ โอ้เอาอย่างนั้นเลยนะครับ อืม อืม <coughs> เอาผี ทุบผี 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 เอาทุบ ทุบ เออ เอา เอาเราออกอะไร เราออก นี่ แล้วก็ออก วินวอล์ก วินวอล์ก <coughs> เฮ้ย เอาเรื่อง อุ้ย อ้าว เดี๋ยวเรื่อง เอาแล้ว เอาแล้วโห สายบุกก็ อุ้ยอุ้ย สายบูก็มา สายบูก็มา อ่าไปแล้วครับ หืม โอ้โห โอ้ยโอ้ยไม่เอา ช็อตนี้ แบบนี้ใช้ได้ ฮึบ อืม มันกันใหญ่ มันแตก <coughs> แล้ว เออ นี่นะ <coughs> ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเรา เจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงฝากกดไลค์นะครับ แล้วกดติดตามช่อง Subscribe ด้วยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปที่ผมทำขึ้นมานะครับ ขอบคุณครับ